สวัสดีครับท่านผู้ชม pespoompunch ก็มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผม นี่มาถึงก็เปิดแพ็คกันเลยครับผม ตังมีแค่นี้แหละครับ เปิดได้1แพ็คมาลุ้นกันครับผม โอ้โห เปิดฉากมาอย่างนี้ได้บอลธรรมดาครับ ไม่ได้ตำนานนะครับ โอ้โห เป็นบอลทอง เท้าซ้ายเบอร์67โอ้โห เป็นโอซิลนะครับ โอซิล ก็โอเค เป็นบอลทอง2ตัวนะครับผม แล้วก็เป็นบอลเงินนะครับ ตำแหน่งกองหน้า1ตัวนะครับผม อุตส่าห์เล่นเก็บ GP มาได้เปิดหนึ่งไม่ได้บอลดำไม่ได้ตำนานเลยครับ อันนี้ก็เป็นแพ็ค Iconic แมนยูนะครับ Iconic Memo ขออภัยครับผม Iconic Moment นะครับ มีทองอยู่100 100กว่าๆจะเปิดก็เสียดาย เอาตัดสินใจครับผม ลองครับ ไป เอามาครับผมมา โอ้โห นี่มาแล้ว โอ้โห มาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับ ไอคอนมีอยู่3ตัวเท้าขวานะครับ โอ้โห ผิวเข้มอย่างนี้ นี่ โอ้โห เป็นมาคัส รัทฟอร์ดนะครับผม นี่ล็อกไว้ก่อนเลย ปั๊บ เก็บไว้ก่อนครับผม โอ้โห ต้องถือว่าฟุกสุดๆนะครับเนี่ย แต่มันเป็น ID ใหม่นะครับ ตัวอื่นยังเป็นตัวธรรมดา เป็นบอลขาวอยู่เลยนะครับผม ส่วนแพ็คนี้เราก็เปิดไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีตังค์เปิดแล้วนะครับ นี่เป็นของเจลีก แล้วก็อันนี้เป็นผู้รักษาประตู นี่เป็นกองหลังนะครับ อยากได้กองหลังนะครับ ตังค์ก็ไม่มีจะเปิดนะครับ นี่ ได้ฟานไดนะครับ ยืนคู่กับลามอส หรือยืนคู่กับวารานนะครับ ยืนเป็นเซนเตอร์เนาะ สงสัยต้องไปเล่นเก็บตังค์เพิ่มสักหน่อยครับผม ก็ทองมีนิดหน่อย ID นี้ว่าจะสร้างมาเล่นๆนะครับ พอได้ไอคอนเป็นแรดฟอร์ดมานี่สงสัยต้องล็อก ID นะครับ ถ้าเราล็อก ID แล้วผูก ID เราก็จะได้ทองอีกสัก200กว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดนะครับ โอ้โห นี่ ของเราบอลขาวบอลแจกนะครับ แต่เราจะเล่นบอลขาวไปก่อนนะครับ จะให้ทีมสปิริตของเราครบ 99 นะครับ นี่แล้วค่อยเอาตัวอื่นมาเล่นครับผม อันนี้ก็เก็บ ตัวดีๆมา ในช่องตัวสำรองก่อนครับ เพื่อเพิ่มค่าทีมนะครับ ทีมของเราก็จะได้มีพลังสูงๆหน่อย เวลาเล่นก็จะได้ค่าตอบแทนเป็น GP นะครับ เป็นเงินในเกมนะครับ ก็จะได้รางวัลสูงๆหน่อย ก็ถือว่าฟุกและโชคดีมากครับสำหรับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมขอบคุณที่มาดูมาชมมาให้กำลังใจ กันเหมือนเดิมนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ